สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมในช่องของ BoyMayer อีกเช่นเคยนะเพื่อนๆคลิปนี้จะเป็นคลิปอธิบายอุปกรณ์ในการใช้ดำน้ำหาปลานะเพื่อนๆในใต้น้ำนะครับแบบละเอียดและพร้อมกับ ลิงก์การสั่งซื้อว่าซื้อมาที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมามาดูอุปกรณ์เริ่มจากตัวผมก่อนนะครับเพื่อนๆฮูตัวนี้นะครับเนี่ยฮูตัวนี้ ฮูที่ผมใส่ตัวเนี้ย เพื่อนๆสามารถที่จะสั่งใน Lazada ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยเกือบสามร้อยบาทนะขนาดสามมิลเนาะแต่อันเนี้ยผมใช้อันบางนะอันบาง อันบางทั่วไปนะอันนี้ผมซื้อมาร้อยกว่าบาทนะครับส่วนใครที่อยากจะได้แบบหนาแบบสามมิลก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ได้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะฮูตัวนี้มีหน้าที่ในการนะครับป้องกันน้ำป้องกันอุณหภูมิเวลาเราดำน้ำไปเนี่ยมันมีปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยบางทีมันเข้าหูนะเพื่อนๆอันนี้ save ได้ดีมากนะครับผมชุดต่อไปนะครับก็คือชุดดำน้ำหาปลานะครับชุดนี้ขนาดสามมิลลิเมตรนะครับอันนี้ผมซื้อมาประมาณเกือบจะสองปีละ อันนี้ผมซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้สั่งใน Lazada เช่นกันนะครับมันเป็นชุดท่อนเดียวเนาะ จะหลุดตรงนี้เลยครับแต่ตัวนี้มันเป็นกางเกงเนาะพอดีชุดมัน มันเสียละแล้วก็ผมใช้กางเกงเนี่ย ขายาวปิดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถุงเท้านะครับถุงเท้าเนี่ยเราหาซื้อทั่วไปก็ได้นะยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทนะนี่ถุงมือถุงมือนี่จะเป็นแบบพิเศษนะคือไม่สามารถที่จะเอามีดกรีดละ ฉีกขาดได้ครับตัวนี้คู่ละร้อยเนาะถ้าสั่งใน Lazada นี่ก็ประมาณ แปดสิบ ห้าสิบรวมส่งก็เกือบร้อยบาทนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปก็คือนาฬิกานะนาฬิกานี่สำคัญมากเอาไว้ดูเวลาเนาะเพราะว่า ปลาใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าผมดำปลาใหญ่เนาะผมจะดำเป็นเวลานะเพื่อนๆดำตอนเช้ากับตอนเย็นนะตอนเย็นในที่นี้ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวเนาะผมก็จะดำตั้งแต่ประมาณที่ปลาเข้านะสี่โมงเป็นต้นไปลากยาวจนถึงหกโมงเย็นนะครับก็มืดนะครับ อุปกรณ์ต่อไปครับเพื่อนๆนี่ครับ หน้ากากกับสน็อกเกิลนะครับหน้ากากตัวนี้ผมสั่งมาใน Lazada นะครับ เป็นหน้ากากแบบมีจมูกนะครับผม ที่ผมใช้แบบเนี้ยก็เพราะว่ามันเคลียร์มันเคลียร์จมูกนะเคลียร์หูได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเคลียร์หูเนี่ยโดยการบีบจมูกเนาะแล้วก็ พ่นลมออกมาก็จะเคลียร์หูเนาะตัวนี้ประมาณ เกือบสี่ร้อยบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ snorkel นะครับตัวนี้ซื้อมาร้อยกว่าบาทเนาะ snorkel ในที่นี้เนี่ยเอาไว้ใช้กับ หายใจบนผิวน้ำนะเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะ เอาไว้ใช้หายใจใต้น้ำได้ไหมไม่ได้นะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการหายใจบนผิวน้ำเนาะเวลาเราได้ปลาเนี่ยปลดปลาก็จะง่ายมากนะครับ โอเคชุดต่อไปก็เป็นตะกั่วนะครับ ตะกั่วตอนนี้ผมใช้อยู่ก้อนเดียวนะเพื่อนๆ ขนาด ศูนย์จุดแปด กรัมนะครับผม อันนี้สั่งจาก Lazada ได้นะครับ Lazada หรือสั่งจากค่ายของ พี เอ็กซ์ Diving นะครับเนี่ยตัวนี้ครับชุดนี้ถ้ารวมส่งก็มันจะมีตะกั่วอยู่สี่ก้อนเนาะขนาด ศูนย์จุดแปด กรัมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน ถ้วนรวมส่งเนาะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับนี่อุปกรณ์นี้มีดนี่สำคัญมากนะเพื่อนๆ เวลาเจอตะขอเบ็ดหรือว่าตะข่ายอะไรเนี่ยเนี่ยเราต้องพกไว้ตลอดนะครับ เวลาผมปลดออกมาเห็นไหมเวลาปลดออกมา ครับนี่ครับ เวลาถ้าปลดออกมาก็เนี่ยอันนี้ออก เดี๋ยวผมเอามือออกก่อน นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะ มีดตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบร้อยบาทรวมส่งนะครับตัวนี้ข้อดีมีเยอะมากนะครับเอาไว้ตัดไว้อะไรนะแล้วก็ตรงที่เป็นช่องเป็นรูเนี่ยเอาไว้หักเงียนพับนะครับเนี่ย เงียนที่เป็นปลาเนาะไอ้พวกปลากด ปลา ปลาหนังอะไรพวกเนี้ยที่มันจะคอยแทงเรานะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็เป็นฟินนะครับ ฟินตัวนี้สำคัญมากนะครับใช้ในการทุ่นแรงครับเอาไว้ ว่ายข้ามฝั่ง ไม่มีฟินก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าการที่ไม่มีฟินเนี่ยมันจะทำให้เราเหนื่อยมากนะครับเพื่อนๆมีฟินเนี่ยจะดีมากนะครับผม ฟินในตัวนี้ไอ้ยี่ห้อนี้นะครับผมใส่ไซส์ สี่เอ็ด สี่สอง เนาะ ตัวเนี้ยราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย กับ สองพันแปดร้อย บาทเนาะ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะเพื่อนๆเคซี่ตัวนี้ดีมากนะครับใช้มาเกือบสองปีอันนี้ผมได้มามือสองนะ ส่วนอุปกรณ์ต่อไปก็คือแกลลอนนะครับแกลลอนนี่เราสามารถใช้แกลลอนทั่วไปได้เพื่อนๆแกลลอนนี่ขนาดหกลิตรเนาะหกลิตรก็เป็น สิบสองลิตรนะก็แกลลอนนี้เอาไว้ใช้ลอยน้ำนะครับแล้วก็มีเชือกนะครับเชือกสีดำนะครับเชือกนี้ยาวอยู่ที่ประมาณแปดเมตรเนาะผมเอาไว้เชือกเนี่ยจะเอาไว้มัดติดกับฉมวกนะครับ เชือกตัวนี้เราจะไม่มัดติดกับตัวเองนะเพราะอะไรเวลาเราได้ปลาใหญ่ใช่ไหมครับเราปล่อยปล่อยไปเลยนะขณะที่เชือกมัดไว้นะที่ฉมวกนะมันก็จะลากไปเลยครับเราปล่อยมันลากไปนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อไปก็สายลมนะสายลมตัวนี้เราเอาไว้ใช้กับร้อยปลานะครับ ข้อดีของการใช้แกลลอนตัวนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเวลาเราเอามอไซค์มาใช่ไหมครับก็คือกุญแจเนี่ยสามารถที่จะ ใส่ไปในแกลลอนได้เลยนะครับ อุปกรณ์ต่อไปอุปกรณ์ไฮไลท์นะครับในการดำน้ำ กลางวันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ครับ ฉมวกดำน้ำหาปลานะครับตัวนี้เป็นระบบสูญญากาศขนาดหกสิบห้าเซนครับ อันนี้ผมใส่ลมไปที่ ยี่สิบห้าบาร์นะครับเพื่อนๆ ก้านเป็นก้านเจ็ดมิลเนาะหัวเนี่ยถ้าเราคิดจะเล่นปลาใหญ่นะครับแนะนำให้เป็นหัวตะปูนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำค่ายที่ทำหัวให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเป็นค่ายของ CB นะครับ แล้วก็ ส่วน ฉมวกเนี่ยเราสามารถสั่งจากค่าย อาร์ เค เค Spear Fishing กันได้นะครับ หัวเนี่ยถ้าเป็นชุบแข็งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่เจ็ดร้อยเนาะถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยนะ หัวยิงกลางวันนะครับ ให้ดูใกล้ๆครับสวยมาก ส่วนฉมวกเนี่ย ราคาตอนนี้ถ้าเป็นระบบสูญญากาศหกสิบห้าเนี่ยราคาอยู่ที่ แปดพัน อัพนะครับ แปดพัน อัพ ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ไม่เกิน แปดพันห้าร้อย ณเวลาอ่าปีหกเจ็ดปีนี้นะครับปีนี้ปีปีหกเจ็ดนะครับตัวนี้ใช้ดีมากครับ แบบตัวเนี้ยผมเคยยิงได้ปลาใหญ่ได้หลายตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามในเพจหรือว่าใน YouTube ผมเนี่ย ลงคลิปเกี่ยวกับการยิงปลาใหญ่ แรงมากนะเพื่อนๆโอ้ยิงทะลุทะลวงครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวมีภาพใต้น้ำนะเพื่อนๆเพราะตอนนี้ได้เวลาละสี่โมงครึ่งนะครับ โอเคไปครับ สวัสดีครับผม